นี่ครับนึ่งได้สักพักหนึ่งแล้วก็สุกแล้วนะครับนี่ครับโอ้ ร้อนจี๋เลยฮะ ร้อนแล้วร้อนแล้วนะครับรับรองสุกแน่นอนครับ นี่ วางไว้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ ปูก้ามดำนะครับนี่ฮะ สุดยอดครับมาแล้วนะฮะนี่ครับสำหรับปูก้ามดำนะโอ้โห นี่ครับร้อยหนึ่งจานเบลอฮะบังเบิดนะครับ นี่ฮะ นี่ครับถ้าขึ้นภัตตาคารนะผมว่าหลายตังค์นะนี่ครับสำหรับ ปูก้ามดำสดๆนะแบบนี้เลยนะครับ อืม ยั่วน้ำลายก่อนยั่วน้ำลายก่อนนะ ใครอยากกินนะครับ กระโดดเข้ามาเลยนะฮะมากินด้วยกันนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ที่ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะนี่ครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะ สุดยอดนะครับปูก้ามดำ โอ้ยร้อนนะฮะ เห็นแล้วมันร้อนนะนี่ครับ ดูกลางมันก่อนนะ นี่ครับ แล้วก็น้ำจิ้มขี้กาครับของปลาลุงนะแบบนี้ครับเหมือนเดิมครับนี่ เรามาชิมกันนะฮะ โอ้ นี่ครับ โอ้โห นี่นี่นี่แบบนี้เลยเอ่อเปลือกมันจะหนานิดนึงนะฮะนี่ครับสำหรับเปลือกของมันนะฮะ กล้องมันก็โฟกัสนะฮะ มันจะหนามากเลยนะฮะนี่ครับ แล้วก็เนื้อเนื้อปูคล้ายๆปูทั่วไปนะฮะเนื้อมันนะครับครับเฮ้ยแล้วแกะง่ายด้วยนะ เออแกะง่ายด้วยนี่ครับ อืมแกะง่ายด้วย นี่ครับโอ้ยออกมาหมดเลยเนี่ยออกหมดเลย นี่ครับ นี่เลย นะชิมก่อน ชิมก่อนแล้วกันอันแรกนะครับ ประเดิมก่อนนะครับ น้ำจิ้มขี้กาฉ่ำๆของปลาลุงนะครับแบบนี้ครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วก็ ไม่รอครับใส่ปากครับ อือหือ บอกตรงๆนะครับ ชี้ชัดไปเลยว่า ก้ามปูอร่อยกว่าปูม้านะครับแน่นอนครับหวาน หวานนุ่ม แล้วก็ มันจะออกแบบเด้งๆนะฮะ เนื้อนุ่มอ่ะออกเด้งๆเลยนะครับ อือหือ อร่อยกว่ายี่สิบเท่าอ่ะนะครับเดี๋ยวคุณเล็กชิม
เขาบอก มันจะเค็มมันจะเค็มด้วยไหมเนี่ย
ไม่ไม่โอ้ย นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นนะนี่ครั้งแรกของผมที่ได้กินปูก้ามดำนะแล้วก็ แล้วก็ ไม่ใช่หากินได้ง่ายนะครับ เอ่อคือมันติดติดมาเนี่ย ติดอวนปูนะฮะอวนจมนะฮะ แล้วเขาก็จะ เด็ดก้ามบางทีเขาพอไม่ได้ไม่เยอะเขาก็โยนทิ้งเลยนะฮะเพื่อเพื่อที่จะไม่ให้มันติดอวนของชาว ชาวเลนะฮะ ซึ่งบางทีเขาก็มองว่ามันไม่มีค่าอะไรนะฮะแต่จริงๆแล้วมันก็กินได้นะครับสำหรับปูประเภทนี้นะฮะนี่ครับดูก้ามครับ นี่ครับ ทิ่มทิ่ม นี่ทิ่มหัวผมเลยนี่ทิ่มหัวผมนี่นี่นี่ทิ่มหน้าทิ่มหน้าทิ่มหน้านี่ฮะ
น้ำจิ้ม
นี่ทิ่มหน้าจะนี่มานี่นี่
<laughs> ตลก
นี่นี่นี่ นี่น้ำจิ้มขี้กาสุดยอด น้ำสุกง่ายเมื่อกี้ผมนึ่งแป๊บเดียวนะสุกแล้ว โอ้ เนื้อหวานไหมโอเคนะอร่อยเลย ไปเสียไป ผมต้องใช้การกัดช่วยนะฮะ ถ้าทุบให้แหลกเกินมันก็จะไม่สวยนะครับ นี่ นี่ครับแบบนี้นะ นี่แกะแกะไม่ยากนะ แต่เราต้องค่อยๆกินนะค่อยๆแทะมันนะครับพวกปูประเภทปูนี่ครับ คือ มันเป็นอะไรที่ว่าต้องใช้วิทยายุทธและใช้ศาสตร์และศิลป์ในการกินนะแล้วก็ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ถ้ารีบกินแล้วจะเสียของนะฮะเพราะว่าของพวกนี้มันไม่ได้ หากินได้บ่อยๆนะสำหรับปูก้ามดำแบบนี้นะฮะ โอ้โหนู่นนู่นหลุดนะฮะนี่ครับออกมาแบบนี้นะฮะ มันหลุดง่ายเหมือนกันนะฮะ นี่ครับเนื้อของมันนะ กินนิดนึงก็เหงื่อแตกแล้วผมนะ ชิมนะฮะนี่ครับ ชิมนะฮะ โคตรอร่อยสุดยอด ถ้าเพื่อนๆอยู่กรุงเทพอาจจะไม่มีขายหรือว่า ไปดูที่นี่ครับมีแน่นอน ดอนหอยหลอด
ทะเลไทยทะเลไทย
ดอนหอยหลอดทะเลไทยทะเลไทยบางทีอาจจะไม่มีอาจจะมีปูดำอีกประเภทหนึ่งนะ แต่ที่ผมเห็นชัดๆนี่คืออ่าดอนหอยหลอดมีครับ ถ้าใครอยากกินก็ลองลิ้มรสดูนะลองชิมดูนะ อร่อยมากครับ ต้องอันนี้ไม่ได้ปรับ auto ให้มันซูมนะ ปรับ auto focus นะครับ อืม
นี่ไม่ได้ซื้อป่ะ
ไปกินนี่ก่อน
กินข้าวก่อนได้ป่ะ จะไปเลยใช่ไหม จะไปแล้วใช่ป่ะ
นี่เลย จริงๆแล้วเปลือกควรจะแยกออกมานะฮะ ไอ้ที่ดำนี้ ไอ้ที่ดำนี้กินได้ไหมฮะเอาไปต้มซุปนะฮะเอาไม่ใช่ครับล้อเล่นนะฮะอันนี้คือทิ้งนะฮะ จิ้มอีกทีครับ อืม ตัวมันกินได้แต่ว่ามันแข็งใช่ไหม
เนื้อน้อย
เนื้อน้อยครับจึงกล้ามมัน อ่ะทดลองหอยหอยไหม
ไม่หาอะไรมาจิ้ม
เดี๋ยวผมจะทดลองหอยดูนะฮะหอยหอยสังนะฮะ ทดลองหอยดูนะครับ นี่ก็นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันไงหอยนี่ครับผมก็ไม่เคยกินนะ อะไรที่แปลกๆผมไม่ค่อยจะกินนะครับ ดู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 ออกมาแล้วออกมาแล้ว
จะกินเท่าตัวเลยเหรอ
กินทั้งตัวเลย จริงๆมันออกมาทั้งยวงแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ
ปกติตัวมันใหญ่มาก
นี่หอยสังเนี่ยเอาไปรดน้ำสังนะฮะใครยังไม่แต่งงานมาเอาได้นะครับนี่ฮะ คนที่เป็นโสดนะยังไม่มีคู่มาเอานะผมให้นะครับหอยสังนะ ไปรดน้ำสังท่านนะครับนี่ครับ โอ้ยไม่แน่ใจว่านี่กินได้ป่ะส่วนนี้
ได้อันนี้มันอร่อยเพราะตัวใหญ่ๆนะอืม
จริงเหรอ มากินให้ดูหน่อยเอากัน
ต้มต้มแล้วก็
จริงเหรอ
อืมหั่นเป็นชิ้นๆนี่ตัวมันเล็กไง
โอ้โห นี่ยังตัวเล็กอยู่นะครับ
อืมอร่อย
จริงเหรอโอ้แสดงกินได้ทุกส่วนเลย
อืม เหมือนกับตับอ่ะ
เหมือนกับตับมันครับเขาบอก จิ้มน้ำจิ้มขี้กาครับนี่ครับหอยสังนะฮะ ชิมดูนะครับ คำเดียวไปเลยนะ น้ำจิ้มฉ่ำๆครับแบบนี้ครับ คำเดียวไปเลยครับนะ
เอามีตังค์สองร้อยบาท
สรุปว่ากินได้ฮะ สรุปว่ากินได้อร่อยด้วย
เดี๋ยวให้มันมาทอน อาที
เนื้อกรุบกรุบ
ไปแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอ ไปคนเดียวหรือว่า
เนื้อกรุบกรุบเลย ผ่านผ่าน
นะ ไปวิธีเขาจะอยู่ช่วงบ่ายนะไปตอนนี้จะเจอเหรอ
ก็เดี๋ยว ทีแรกเดี๋ยวผมจะเอาเอาไปไปทิ้งไว้เลย แล้วเดี๋ยวผมก็ กินข้าวเที่ยง เสร็จแล้วไอ้ ไม้เดี๋ยวถ้าเขาใส่ปลาไหนก็ให้โทรบอกเจ๊แล้วกัน
นี่ครับ โอ้โหนี่
เพราะที่เอารถรถไปเอา ดีไหม
ผมไม่ได้กินโชว์กินอวดเพื่อนนะแต่ว่า
เพราะเดี๋ยวบ่ายผมจะต้องมามาทาสี
นี่เป็นเวลาอาหารของผมนะฮะ
ทาสีเรือ
เหงื่อเข้าตาพอดี อยากให้เพื่อนๆได้กินนะครับปูก้ามดำนะครับสุดยอดนะฮะ ไม่ธรรมดา ถ้ามีโอกาส นะครับไปหากินนะ ถ้าใครอยู่แถวทะเลนะครับคงจะได้กินนะฮะปูก้ามดำ แต่ที่ร้านอาหารเนี่ยเขาคงไม่ได้เอามาขายแบบ คล้ายๆกับปูม้าปูดำอะไรพวกนี้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นของที่ว่า เอ่อ ของหายากนิดนึงนะฮะ เนี่ยตามตามซอกตามนิ้วเนี่ยมีหมดนะฮะเนื้อนะครับแบบนี้นะฮะ กินได้เลยนะฮะ แกะไม่ยากนะครับ ที่เราคิดว่าจะแกะยากแกะไม่ยากนะครับ ผมจะลองแกะให้ดูนะ อืม อืม ก็ต้องกินแบบนี้นะครับ
เนี่ยตรงข้อมันนะไม่ได้ทุบอะ
ฟันดีนาทีเดียวนะครับบางคนกินแล้วฟันหลุดเลยก็มีนะครับ <laughs> นี่เลย นี่เนื้อที่อยู่ตาม ตามซอกตาม ขามันนะ อืม โอ้ ต้องมีอะไรหนีบมันจริงนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีลูกค้านะครับเพราะว่า มีฝนบ้างอะไรบ้างนะ คนกรุงเทพก็ต้องรอวันหยุดยาวนะค่อยมานะฮะ ส่วนใหญ่จะรอวันหยุดยาวๆกันถึงมาเที่ยวนะบางเบิดนะ
อันนี้อย่าทิ้งนะเก็บไว้
เก็บไว้ครับเดี๋ยวเพื่อนๆขอนะใครที่ไม่มีคู่มาเอานะฮะรถน้ำสังนะครับ ในวันงานของท่านนะครับ
ใครที่ไม่มีคู่ได้ไงคนที่กำลังจะแต่งงาน
อืมคนที่กำลังจะแต่งงานนะครับ แล้วก็ จะทำพิธี รดน้ำสังที่ยังไม่มีหอยสัง <laughs> พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ นี่ดูชัดๆนะหอยเป็นไงนี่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 เฮ้ย ปูปูก้ามดำ กินอีกตัวนึงก่อนนะครับ กินอีกขานึงก่อน น้ำจิ้มสุกง่ายนะ เอาอะไรทุบดี เพื่อนๆกำลังดูผมลุ้นนะว่าผมจะทำไงนะในการแกะปูก้ามปูนี้นะ
อืมอันนี้ก็ไม่ได้ทุบ
อืม นี่เลยตั้งหัวมันกินนี่แหละ กัดแม่งเลยแบบนี้ <laughs> โทษทีครับพูดคำหยาบ กัดแม่งเลยแบบนี้เลย โอ้ เดี๋ยวแบ่งไว้บอลลุงนิดนึงนะครับเพราะว่าแกตามน้ำพริกให้นะฮะให้แกได้ชิมนะฮะ โอ้ยนี่นี่นี่ใกล้แล้วใกล้จะเป็นเรื่องแล้วใกล้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับอู้นี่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 มาแล้วครับสุดท้ายก็ได้จนได้ครับนี่นั่งเพื่อนนั่งลุ้นอยู่นานนะฮะ เนี่ย มีขี้กาใส่เข้าไปนะฮะ ฉ่ำๆนะครับ แล้วก็ทำไงครับ ไม่รอช้าครับทำไงครับใส่ปลาครับ อือหือ โอเคเลยได้
เอาที่แกะง่าย
ผมชอบอาหารทะเลนะครับเป็นชีวิตจิตใจนะฮะ พวกหมูพวกไก่ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ครับ
ๆกัดให้หน่อย
เฮ้ยตักให้ได้ไงฮะ <laughs> เดี๋ยวน้ำลายเข้าปากนะครับ นี่ต้องแบบนี้อ่ะ
อันนี้
อันนี้อ่ะเอาไป ง่ายๆอ่ะนี่อ่ะ ได้หมดแล้ว นี่เลยครับ กล้ามเล็กก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อร่อยนะกล้ามเล็กๆแบบนี้นะอร่อยเนี่ยอืมเนี่ย ไม่น่าเชื่อน้ำจิ้มขี้กาถ้วยนิดเดียวครับจะกินได้เป็นโล ก็สรุปว่ามีเพื่อนถามเข้ามาในคลิปนะครับว่าช่วยตำน้ำพริกขี้กาให้ดูหน่อยวันนี้ได้ตำแล้วนะฮะ โดยป้าลุงนะครับส่วนผสมก็บอกไปหมดแล้วนะ เข้าไปติดตามชมได้ในคลิปนะฮะคลิปนี้นะครับต้นต้นคลิปนะฮะ ก็ มีส่วนผสมของอะไรบ้างนะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นแหละครับแต่ว่ามีเคล็ดลับนิดนึงฮะ ใครเข้าไปดูแล้วจะรู้แล้วจะทำกินอร่อยนะครับ กับซีฟู้ดหรือว่าอาหารทะเลทุกชนิดนะสามารถจิ้มได้เลยนะครับสำหรับน้ำจิ้มขี้กานี้นะฮะ นี่มันจะอยู่แบบนี้นะแล้วก็ดันออกมา ดันออกมาออกมาเป็นก้อนแบบนี้ อืม โอ้ย นี่ครับเป็นก้อนเลย แล้วก็จิ้มนะฮะ จิ้มทีเดียวยกนะฮะห้ามอมรูดนะฮะ อืม ใจจริงผมอยากจะกินทั้ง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 ก้างนี้แล้วเคี้ยวนะเคี้ยวละเอียดนะฮะ มันก็ไม่ได้เพราะมันจะเป็นก้างติดนะ จะเป็นต้องแกะนะฮะ เนี่ยแกะง่าย
อืม
อ่ะ
ไม่ได้ทุบหมดนะ
นี่ก้ามดำอยู่นี่เองนะครับทำสีดำนะ This is a black black ก้ามดำนะฮะ Crab black crab นะครับ
Finger Crab finger black
ต่างชาติฝรั่งบางทีเขากินไม่เป็นนะของพวกนี้ครับมานั่งแทะนั่งแบบเราไม่ได้ครับ โดยเฉพาะคนยุโรปคนพวกนี้นะ เขาไม่กินฮะกินไม่เป็น ต่างชาติจะกินอะไรที่แบบเป็นเนื้อนะฮะ เป็นเนื้อเนื้อเป็นอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะ ก็ จบคลิปนะครับสำหรับการกินปูก้ามดำนะฮะนี่ครับ สุดยอดมากอร่อยมากครับไม่ได้แกล้ง ยอหรือว่า แกล้งพูดเอาใจเพื่อนๆนะครับมันเป็นเรื่องจริงครับสำหรับปูก้ามดำนี้เนื้อหวาน นุ่มเด้งอร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆมีโอกาสได้ไปหาชิมกันได้นะครับสำหรับปูก้ามดำนะครับ
ไม่มันไอ้นี่ไงมันมันแน่นเพราะว่าตรงนี้มันเป็นกล้ามเนื้อ
อ่ามันสด
เป็นกล้ามเนื้อของ
ตอนที่ผมไปนึ่งนะครับมันเดือเซลล์มันดิ้นดิดๆเลยนะแต่ว่า อ่ามันเป็นปูที่เขาเอาออกมาจากตัวมันแล้วนะครับซึ่งเราไม่ได้ไปฆ่ามันนะฮะมันเป็นเซลล์ที่ยังไม่ตายนั่นเองนะครับและนี่คือเคล็ดลับของความสดของปูนะครับขอบคุณที่ ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะครับ Subscriber ด้านล่างนะครับ Subscriber หรือว่าติดตามครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนหน่อย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย